อุ้ยวิจิระบายสีใหญ่เลย เอาข้างขวาลูกข้างขวา ข้างขวานะคะ ระบายดีๆค่ะ จับด้วย จับด้วย ดูนั่งใหม่นั่งไม่สวยนั่งใหม่ค่ะ นั่งใหม่นั่งใหม่อ๋อนั่งดีๆค่ะ โอเค <laughs> ทำดีๆสิคะ ระบายดีๆค่ะ
เอ๊
อุ้ยระบายอะไรคะเนี่ย แก้วเหรอะคะ
เดียว
แก้วอะไรคะ
น้ำ
อ๋อ แก้วน้ำอ๋อ ระบายแก้วน้ำ
ไอ
อะไรอะคะ
โอ้
อ๋อเปิด ใหม่ค่ะ
อีสาวใจ
มีขนมด้วยโดนัทวิจิ
น้ำ
ขนมอะไรคะ
ไอ
พิซซ่า
ไอซ่า
พิซซ่า
ไอซ่าอาบา
พิซซ่าอะไรคะ วิจิ
ขนม
เขาเรียกพิซซ่าลูก
ไอซ่า
สีอะไร พิซซ่าสีอะไรคะ
ไอซ่าไอ
โดนัท
ไอซ่าไอไอไอซ่าไอ
ค่ะ จ้า
ไอซ่าไอ
จ้า พี่อ้อยลูก อุ๊ย นี่ใครทำคะเนี่ย ใครระบายคะ
จีจี
จิจิระบาย
ไอไอจีจี
อ่ะอ๋อนี่ก็จิจิระบาย แล้วอะไรอีกคะ นี่อะไรคะ นี่เขาเรียกอะไรคะ
เขียวเขียวเขียว
สีเขียวเรียกลูกอม ลูกอมวิจิพูด
เขียวสีฟ้า
เขียวสีฟ้า ลูกอม แล้วนี่อะไรอะคะเนี่ย นี่อะไรคะ
ใช่ไหม
นี่อะไร
นำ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 
อ้ำอ้ำอ้ำอันนี้ข้าว
อีซีซีซีบี
ข้าว แล้วนี่อะไรคะ น้องไก่ยังไม่ระบายเลยค่ะวิจิระบายไหมคะ เนี่ย
เอเ
นี่น้องไก่ทอดนี่วี นี่ อันนี้อะไรคะ
ไอยิ้ม
ไอติมหมูเก่งจังเลย
ไอไอไอซี
อ่ะเอาสีอะไรดีคะวิจิจะระบายสีอะไรดีคะ
ไอ อีซีบีซับ
ระบายสีส้ม เนี่ยเอาน้องไก่ก่อนนะ ข้างขวานั่นแหละลูกถูกต้อง ข้างนี้แหละ ข้างนี้อ่ะวิจิทับถูกแล้ว
เด็บ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้โน อันนี้ไม่ได้ลูก อันนี้ต้องเอาข้างนี้ค่ะ ข้างขวาค่ะ
เด็บ
ใช่ อ่ะ จับ แล้วหนูก็ระบายเนี่ยเอาทางนี้ลงลูก ทางนี้ลงนะคะ มาพี่อ้อยช่วย one two three อ่ะเร็ว ทำ
เจ็บ
นี่ไงคะ นี่ระบายเลย พี่จีระบาย
เจ็บ
เก็บอะไรอะคะ
เจ็บเจ็บจุดจุดจุด
เก็บใส่นี่เลยเหรอคะ ใส่ถังนี่เหรอคะ มันมีกล่องใส่อยู่ค่ะ เอาไว้ โอ้ย โอ้ย เก่งจังเลย เก็บอย่างนี้เลยเหรอคะ มันใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่นะ อุ้ย เบาๆค่ะ อุ้ย เบาๆนะคะ เบาๆนะคะ นี่ เก่งจังเลย veeji เก็บสมุดก่อนได้ไหมคะ veeji เก็บสมุดก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ veeji เก็บสมุดก่อน เก็บดีๆนะคะ เก็บเรียงกันดีๆค่ะ
ฉันชื่อว่า
โอเคนะคะ